สวัสดีครับ David Found ครับ DXC Journey ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น้องกอล์ฟครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อจริงชื่อว่าอะไร
นางสาวทิพวรรณจันเอี่ยมค่ะ
โอเคดีใจฮะได้มีโอกาสที่จะมาเยี่ยมชมตรงนี้แหละครับ ตอนนี้มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยของเรานะคะ ก็เปิดให้บริการเข้าชมทุกวันนะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ก็ท่านใดที่จะมาเที่ยวที่อุทยานของเราเนี่ยก็สามารถมาได้ทุกวันนะคะ
ผมได้ข่าวว่า2 เดือนประมาณ2 เดือนที่แล้วมีน้ำท่วมในสุโขทัยครับ ไม่ทราบว่าบริเวณตรงนี้เคยโดนไหมครับ
พื้นที่ของอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยของเรานะคะ เมื่อ 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้มีการถูกน้ำท่วมแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่าครั้งล่าสุดที่มีการถูกน้ำท่วมเนี่ยคือในปีพ.ศ. 2554 นั่นเองค่ะ เมื่อครั้งที่มีน้ำท่วมใหญ่นะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะคะก็ไม่มีน้ำท่วมแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าเหตุผลหนึ่งอย่างก็คือเราเนี่ยอยู่พื้นที่สูงกว่าสุโขทัยค่ะ
ตอนนี้มีไฮไลท์อะไรบ้าง มีประมาณกี่แห่งกี่ที่ครับ
ค่ะ อุทยานประวัติศาสตร์ของเราเนี่ยนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 แห่งด้วยกันนะคะ
ค่ะ
ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นส่วนของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง หรือว่าวัดพระปางค่ะ เป็นเมืองเดิมก่อนที่จะย้ายมาเป็นที่นี่นะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยก็จะเป็นส่วนที่2นั่นเองค่ะ คือเป็นส่วนของด้านในกำแพงเมืองค่ะ
ครับ
จะมีจุดไฮไลท์คือวัดนางพญาที่เรายืนอยู่นะคะ แล้วก็จะมีวัดเจดีย์เจ็ดแถว แล้วก็วัดช้างล้อมค่ะ ส่วนในส่วนที่3นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแหล่งอนุรักษ์เตาสังคโลกนั่นเองค่ะ
อย่างนั้นน้องกอล์ฟพาผมไปดูนะ มีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
นะ
เชิญเลยค่ะ
ท่านผู้ชมตามครับ
ตรงจุดนี้นะคะก็จะเป็นจุดสำคัญของวัดนางพญานะคะ ก็จะเป็นส่วนของผนังวิหารที่มีการสร้างลวดลายปูนปั้นตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ
ครับ
เป็นลวดลายหัวยูอี้นะคะ หรือว่าลายค้างคาวนะคะ แล้วก็แต่ละลวดลายเขาก็จะมีความหมายของเขานะคะอย่างเช่นลายค้างคาวเนี่ยนะคะ
อือฮึ
ก็จะมีความหมายความเชื่อของแต่ละคนไปว่าขอให้มีอายุยืนยาวนานนั่นเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นองค์เจดีย์ประธานของวัดนางพญานะคะ
ครับ
ซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกับวัดพระศรีสรรเพชญที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ คือเราสามารถเดินขึ้นบันไดนะคะ เข้าสู่คูหาด้านในขององค์เจดีย์ได้ค่ะ
เป็นช่วงเวลาเดียวกันอะเวลาเดียวกัน
ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นวัด เดียวนะคะที่อยู่ในแกนหลักของศรีสัชนาลัย แล้วเขาสร้างขึ้นในสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะ
ครับ
หรือว่าราวต้นพุทธศตวรรษที่ 21 นั่นเองค่ะ
น้องกอล์ฟครับที่เราเดินจากวัดนางพญาครับ
ใช่ค่ะ
แล้วถึงจุดนี้ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดเจดีย์เจ็ดแถวนั่นเองค่ะ
เจ็ดแถว
ใช่ค่ะ
ตรงนี้มีความสำคัญยังไงครับ
ค่ะวัดเจดีย์เจ็ดแถวแห่งนี้นะคะ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพเนี่ยท่านก็สันนิษฐานว่าวัดแห่งนี้เนี่ยเป็นที่บรรจุอัฐิของราชวงศ์สุโขทัยค่ะ
ว้าว
ค่ะแล้วก็นอกจากนั้นนะคะเจดีย์แต่ละองค์เนี่ยนะคะก็มีความหลากหลายนะคะได้มีการผสมผสานศิลปะต่างๆนะคะ
อือหือ
ได้แก่ศิลปะอยุธยานะคะพุกามขอมนะคะ
ครับ
อินเดียใต้แล้วก็สุโขทัยค่ะค่ะ
ว้าว
จุดเด่นของวัดนี้ก็จะอยู่ที่องค์เจดีย์ประธานค่ะ ที่เป็นเจดีย์ทรงยอดดอกบัวตูมค่ะ
น้องกอล์ฟครับ
ค่ะ
เราเดินทะลุมาจากสองที่แล้ว
ค่ะ
ที่มีความสำคัญ
ใช่ค่ะ
ในที่ตรงนี้อุทยานตรงนี้ครับเราถึงจุดไหนครับ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่วัดช้างล้อมนั่นเองค่ะ
เอ๊ะช้างล้อมนะครับ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะมีความรู้สึกว่าผมไปที่กำแพงเพชรอุทยานที่กำแพงเพชรมี
วัดช้างรอบค่ะ
เออ เออล้อมเหรอฮะ
ค่ะ
ล้อมกับล้อมโอเคเข้าใจแล้ว
โอเค
ไม่เข้าใจอธิบายหน่อย
<laughs> ค่ะ
<laughs> เป็น คือล้อมกับรอบมีความแตกต่างกันยังไงครับ
อ๋อ ความแตกต่างระหว่างจังหวัดกำแพงเพชรกับที่ศรีสัชนาลัยนะคะ ก็คือช้างของวัดช้างล้อมศรีสัชนาลัยเนี่ยนะคะเขาจะมีลักษณะยืนเต็มตัวสี่ขานั่นเองค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าของกำแพงเพชรเนี่ยเขาจะยื่นออกมาเพียงแค่ครึ่งตัวค่ะ แล้วก็วัดช้างล้อมของเรานะคะ ก็จะเป็นที่เดียวในประเทศไทยที่มีช้างยืนสี่ขาเต็มตัวล้อมฐานขององค์เจดีย์ประธานค่ะ
คุณกอล์ฟครับ
ค่ะ
เราไปชมชื่นชมหลาย ๆ ที่แล้ว
ค่ะ
ตอนนี้พาผมมาดูที่ไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่แหล่งอนุรักษ์และศึกษาเตาสังคโลกหมายเลข 61 ค่ะ
แล้วมีความสำคัญยังไงครับ
ที่อยู่ตรงด้านข้างของเราที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะคะ ก็คือเตาค่ะ
อ๋อเออเออใช่
เตาที่สมัยก่อนเขาใช้เผาสังคโลกค่ะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นถ้วยจานนะคะ หรือว่าจะเป็นไหหม้อไหนะคะ
ว้าว
หรือว่าโอ่งนะคะ
สภาพที่เจอ หลังจากที่ขุดดินขึ้นมาแล้วเจอสภาพแบบนี้แล้วนี่การรีบเรียงใหม่
สภาพเนี่ยเขาจะมีการแตกหักค่ะ แต่ว่าที่เราเห็นเขามาเชื่อมกันนี่คือเราเอามาบูรณะค่ะ
อ่า อ๋อเอามาบูรณะซ่อมแซมนะฮะ
ใช่ค่ะซ่อมแซมค่ะ
ทำให้บอกว่าเป็นสิ่งที่สามารถเข้ามาชมได้แล้วก็ดูถึงประวัติศาสตร์
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะโอ้โหสุดยอดจริง
ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเตาค่ะ เรียกว่าเตาประทุนนะคะ ที่เราเรียกว่าเตาประทุนเนี่ยก็เพราะว่าเขามีลักษณะคล้ายกับประทุนเรือใช่ไหมคะ แล้วก็เตาชนิดนี้นะคะ ก็จะมีแบ่งส่วนเนี่ยเป็น3ส่วนด้วยกันค่ะ ส่วนแรกนะคะก็จะเป็นส่วนของส่วนที่ใส่ไฟค่ะ แล้วก็ส่วนถัดมาเนี่ยจะมีคันกั้นไฟแล้วก็จะเอาไว้วางภาชนะนะคะแล้วก็ส่วนถัดไปนะคะ
ๆอ่าฮะ
ตรงนี้จะเป็นส่วนของปล่องไฟนั่นเองค่ะ
ครับ
ปล่องที่เอาไว้ เอาควันออกอะนะคะใช่ค่ะเพราะว่าคนเมื่อก่อนนี้เขาก็ดูจากสีควันด้วยว่าถ้วยชามภาชนะของเขาเนี่ยได้แล้วหรือยังเนี่ยค่ะ
ว้าว ใช่ใช่คงจะ <laughs> ผมมารู้สึกปลื้มใจได้
ค่ะ
ชื่นชมหลายๆที่ครับ
ค่ะ
งั้นขอขอบคุณคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอลาตอนนี้แล้วก็ไปเดี๋ยวไปเดินชมอะไรต่อนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ